วอลเลย์บอลสาวไทยพ่ายเซอร์เบียไร้ชัย สอง นัดรวด VNL สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารเกี่ยวกับวอลเลย์บอลมาฝากกันอีกแล้วค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ หนึ่ง นครริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิลเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมตามเวลาประเทศไทย เป็นการลงสนามนัดที่ สอง ของกลุ่ม สอง วอลเลย์บอลสาวไทย ทีมอันดับ สิบสาม ของโลก ลงสนามพบกับทีมชาติเซอร์เบีย ทีมอันดับ สี่ ของโลก สำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยประเดิมสนามนัดแรกด้วยการพ่ายสหรัฐอเมริกา ทีมอันดับ สอง ของโลก หนึ่งถึงสาม เซต ขณะที่เซอร์เบียนัดแรกพ่ายสาธารณรัฐโดมินิกัน หนึ่งต่อสาม เซตเช่นเดียวกัน โดยสถิติ ห้า นัดหลังสุด เซอร์เบียเหนือกว่าเอาชนะไปถึง สี่ ครั้ง ไทยชนะ หนึ่ง ครั้ง เกมนี้โค้ชยะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมลูกยางสาวไทย จัดผู้เล่นชุดแรก เป็นชุดเดิมจากเกมแรกประกอบด้วย ทัดดาวนึกแจ้ง ชัชชุอรโมกศรี พรพันธ์เกิดปราด วิภาวีสีทอง พิมพิชยากกรำ หัตถยาบำรุงสุข โดยมีปิยนุชแป้นน้อยลงเป็นผู้เล่นอิสระ ผลการแข่งขันปรากฏว่าเซตแรกเซอร์เบียทำได้ดีกว่า ใช้ความสูงใหญ่ค่อยๆเก็บแต้มเอาชนะไปก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบสาม พอเข้าสู่เซตที่สองสาวไทยพยายามแก้เกมและทำได้ดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะบอลจากหัวเสาและบอลเร็ว โกยแต้มนำมาตลอด ก่อนจะแผ่วไปในช่วงปลายเซต ถูกเซอร์เบียพลิกแซงเอาชนะไปในที่สุด ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด เซตที่สาม เกมยังคงไปเป็นอย่างสูสีค่ะ แต่ทว่าเซอร์เบียนั้นอาศัยทีเด็ดจากรูปร่างที่สูงใหญ่ เบียดเอาชนะไปได้ ศูนย์ต่อสาม สิบสามต่อยี่สิบห้า เบียดเอาชนะไปได้ ศูนย์ต่อสาม เซตค่ะ สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลสาวไทยพ่ายเซอร์เบีย ศูนย์ต่อสาม สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า และ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ค่ะ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปวอลเลย์บอลสาวไทยจะลงสนามนัดที่ สาม พบกับแคนาดาในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ